ากของกรรม คนที่มีอายุสั้นเนี่ย นะก็คือเป็นวิบากอย่างเบาของผู้ที่ทำปาณาติบาตพระองค์บอกว่าวิบากอย่างเบาคือการมีอายุสั้น นะวิบากอย่างหนักของการผิดศีลห้าปาณาติบาตอทินนาทานเนี่ยคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นะ วิบากของกรรมแบบนี้พระองค์ไม่ให้ไม่ให้เราไปคิด เป็นส่วนแห่งความวิปลาสนะ ให้ฟังเฉพาะที่ผู้เจ้าทรงแจกแจงเอาไว้ แต่วิบากของกรรมที่เราควรทราบคือวิบากที่ส่งผลในปัจจุบัน เวลาถัดมาและเวลาถัดมาอีก นะปัจจุบันคือทิฏฐธรรมอุปปัชชะและอปรปริยายะเวลาถัดมาและเวลาถัดมาอีก กรรมที่ส่งผลในปัจจุบันคือการที่โยมทำสมาธิ